สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง คณะพระภิกษุสงฆ์วัดราษฎร์นิยมธรรม จัดพิธีทำบุญไหว้ครูครอบเศียรพ่อแก่ประจำปี สองห้าหกเจ็ด และพิธีทำบุญงานมุทิตาสักการะวันคล้ายวันเกิดครบรอบ แปดสิบสอง ปี เจ้าอาวาสวัดราษฎร์นิยมธรรมที่วัดราษฎร์นิยมธรรมวัดคลองสี่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดราษฎร์นิยมธรรมจัดพิธีทำบุญไหว้ครูครอบเศียรพ่อแก่ประจำปี สองห้าหกเจ็ด และพิธีน้อมถวายมุทิตาสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ แปดสิบสอง ปี พระครูสถิตปุญญานุวัฒน์บุญเอิบเจ้าอาวาสวัดราษฎร์นิยมธรรมโดยบรรยากาศภายในงานได้จัดให้มีพิธีบวงสรวง อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญอายุวัฒนมงคล แปดสิบสอง ปีแสดงมุทิตาสักการะหลวงพ่อบุญเอิบและพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์พิธีครอบเศียรบรมครูลงสีผึ้ง เมตตามหานิยมเสริมดวงต่อชะตาให้แก่ศิษยานุศิษย์โดยมีคณะพระภิกษุสงฆ์จากวัดต่างๆและเหล่าบรรดาคณะศิษยานุศิษย์พระครูสถิตปุญญานุวัฒน์บุญเอิบจำนวนมาก ต่างเดินทางมาร่วมแสดงมุทิตาจิต ระลึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่ศิษย์เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยทางวัดได้จัดวัตถุมงคลแจกให้กับลูกศิษย์ที่มาร่วมงานทุกคนและเปิดโรงทานให้คนที่มาร่วมงานได้รับประทานฟรีกันอีกด้วย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตวิสุวิสุรัตนถายา ติสเนนะสหปัญจศีลาสา มิสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสา
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน